โอ้ย เดี๋ยว <laughs> นอน ลวกจิ้มพี่น้อง เบิ่ง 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 บักไก่สาเนาะ บักใหญ่ๆ เลย เบิ่ง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ พบพ้อกับผมจ่ากวางชาแนลนะครับ พี่น้องครับ มาพี่น้อง อ่อมไปแล้ว รอบนี้ขอลวกจิ้มเนาะพี่น้อง ลวกจิ้มน้องงัว เบิ่ง โอ้ย เดี๋ยว <laughs> นอน ลวกจิ้มพี่น้อง เบิ่ง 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 บักไก่สาเนาะ บักใหญ่ๆ เลย ปัดโธ่ ควรตรวจตรวจคือเก่า ลวกจิ้มพี่น้องครับ ลวกจิ้ม ลวกจิ้มกับแจ่ว อันนี้แจ่วขม บ่ได้ปรุงให้เบิ่งครับพี่น้อง แจ่วขมเนาะ ก็มีหอมเนี่ย อันนี้ไว้สด บักเขือ แล้วก็พริก ประมาณนั้นพี่น้องครับ ลวกจิ้มน้องงัว เอามาลองเบิ่งจักเทื่อหนึ่ง จ่ากวางบ่เคยลองลวกจิ้มจักเทื่อเนาะ เอาแบบนี้ ลวกจิ้มก็แซ่บเนาะ อ่อมไปแล้วเนาะ เหลือแต่ลวกจิ้ม นี่บ่ มันนี่บ่น้อง เบิ่ง แม่นคือจั่งเพิ่นว่า ลวกจิ้มก็แซ่บพี่น้อง เป็นจั่งใดฮะ วางใกล้มือโพด เพิ่นว่าเมนูดีใจนำเพิ่น เพิ่นว่า <laughs> เมนูดีใจนำเพิ่นแม่นหยัง แต่ก็แม่นอ่อมน้องวัวนี่ดีใจนำเพิ่นพี่น้องครับ เพิ่นได้ผลผลิตประจำปีครับ เพิ่นเลี้ยงมาก็โอ้ย กว่าสิเพิ่นสิใหญ่ กว่าสิออกลูกได้เนาะ จั่งสิได้แบบนี้มา คักซะแล้วพี่น้องเอ้ย ว่ามันเสียงแมวอะ โอ้โห บ่ได้เลี้ยงแมวนะ คลิปนี้ถืกนั่นถืกนี่แล้วพี่น้องนะ เอาไปต้มก่อนพี่น้อง ให้มันไปเปื่อยพอส่ำใดส่ำหนึ่งก่อน <laughs> เอาพี่น้องครับ เมนูแซ่บๆ ลวกจิ้มนะครับ ลวกจิ้มใส่ข่าใส่ตะไคร้เนี่ยนะครับ แล้วก็ปรุงรสเล็กๆน้อยๆนะครับ เผื่อมันเกิดความหอมนะครับ น้องงัว รกงัวนะครับ อ่อมแล้วนะครับ เฮ็ดหลายๆเมนูแล้วก็ลองเอามาลวกจิ้มกับแจ่วขมๆนะครับ ที่สุดแล้วก็ไปได้นะครับ แซ่บหมักกะสาใหญ่ๆนะครับ เอามาฝากพี่ตอนน้อง ทุกๆท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ คลิปของจ่ากวางทุกๆมื้อ พบกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ